คลิปนี้มีความรุนแรงเป็นอย่างมากและมีคำหยาบในคลิปสำหรับเด็กๆกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชมและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด เตือนแล้วนะวิธีบูตเครื่องคอมหลังจากโดนน้ำ ขอสมมุติแล้วกันว่า เราเอาคอม MacBook มา แล้วอยู่ดีๆก็เผลอทำน้ำหกเลอะเทอะใส่หน้าคอมคีย์บอร์ด ทำให้เครื่องดับไปเลย เปิดก็ไม่ติดด้วยให้เราเอาคอมออกจากที่มีน้ำก่อนแล้วจากนั้นเอากระดาษทิชชู่ มาเช็ดตัวคอมเช่นคีย์บอร์ดหน้าจอ แล้วก็แผ่นหลัง เตรียมไขควงไว้ด้วยนะจากนั้นเอาไขควงมาใส่ในรูและหมุน เปิดฝาออกมาให้เอากระดาษทิชชู่มาเช็ดด้านหลังก่อนและจากนั้นก็ เอาไดร์เป่าผมมา ตามนั้นแหละ ขี้เกียจพูด และจากนั้นเอาข้าวสาร มาใส่ในด้านหลังของคอม มันใช้ได้เหรอ และจากนั้นก็ เอาออกให้หมด และจากนั้นก็ปิดฝาครับ เอาไอเนี่ยมาใส่ไว้ที่เดิม และจากนั้นก็เปิดเครื่องครับ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมไม่ติดวะ เดี๋ยว เฮ้ยไฟไหม้เลย ไม่เอาอีก โอ้ยเอาไอซ์มาโลดเลยโอ้ยว้า ยังไฟไหม้อีกโอ้ย โอ้ย เอาใส่น้ำโลดเอาไปแช่แข็ง แล้วจากนั้นก็เปิด และจากนั้นก็เปิดเครื่อง ดูมันได้ไหม อะไรวะ อะไรวะ น้อย โอ้ยเอาไปถ่ายน้ำเลยได้เลย โอ้ยตอดแม่งเลยพับแม่งเลย โอ้ย เปิดเครื่องดู อีกแล้วโอ้ย อ๋อเอาข้าวสารเอามาต้ม เอาไปใส่หน้าคอมเลย กับข้าว อาหารในวันนี้ น่าอร่อยจัง ชิมเลยดีกว่า สะใจ อ่ะ เปิดเครื่องดีกว่า อีกแล้ว โอ้ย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 มั่ว โอเค เยี่ยม